สวัสดีครับ หมูแดง นิดเดียว ข้าวมันไก่หนึ่งห่อ
จ้ะ ทุ่งมาลัยค่ะ
สวัสดีครับ
ให้เขาถาม
เอาไหม
มีไหม
มีไหม
<laughs> ดูการเผลอไปเถอะ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปในวัดนะคะ จะเอาพวงมาลัย ไปไหว้พ่อนะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายค่ะ ที่เราจะอยู่ที่เมืองไทย พรุ่งนี้แต่เช้าเนี่ยเราก็จะเดินทางกันค่ะ เดินทางกลับนอร์เวย์แล้ว นี่แหละค่ะ คุณตาก็ มาเราเอาคุณตามา อยู่ที่วัดนะคะ เพราะว่าคุณตา ชอบมาฟังพระที่วัด เราก็เลยให้คุณตามาอยู่ที่วัดได้ฟังพระเทศน์ทุกวันพระนะคะ คุณตาจ๋า วันนี้ลูกเอาพวงมาลัยนะคะ มาไหว้คุณตานะ พรุ่งนี้ลูกจะกลับบ้านแล้วค่ะ เอาพวงมาลัยมาไหว้คุณตาแทนทุกคนเลยนะคะ แทนคุณยายด้วย คุณตาฟังพระสวดนะวันนี้
สวัสดีครับคุณตา
คุณตาสิทธิ์ ลูกมาเป็นตัวแทนนะคะ คุณตา เอาพวงมาลัยมาให้คุณตานะคะ วันนี้มีพระสวดในโบสถ์นะคะ ให้คุณตาฟังพระสวดนะคุณตา เดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกจะกลับแล้วนะคะ อืม ในซอยแคบมากเลยทุกคน เวลาที่ขับรถมานะคะ เวลารถใหญ่มาเนี่ย สวนกันลำบากค่ะ แต่ว่าทุกคนก็ ชินกันแล้วอะค่ะ เนี่ยถ้าจะดูในซอยอะค่ะ ซอยแคบมาก คือเวลาที่จะสวนรถกันน่ะนะคะ ที่รถจะสวนกันเนี่ย คือเขาจะรู้หลักว่าเขาจะต้องสวนกันตรงไหน เพราะว่าตรงเนี้ยรถคันเดียวสองคันสวนไม่ได้ค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะทุกคน รถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ ถ้าเกิดเป็นวันธรรมดาเนี่ยรถก็จะเยอะ เพราะว่าในซอยเนี้ยจะมีโรงเรียนอยู่นะคะ ช่วงเช้าเนี่ยคือรถติดมาก แต่เนี่ยทุกคนตรงเนี้ยนะคะ จะเป็นช่วงเดียวนะคะ ที่รถสามารถจะ สวนทางกันได้ จะมีแค่ช่วงนี้ช่วงเดียวอะค่ะ พอหลังจากนั้นก็ จะขับได้คันเดียวเหมือนเดิมอะค่ะ นี่อะแล้วนี่ที่เป็นสิ่งที่ Amazing นะคะของ เมืองไทยเราเลยนะคะ ก็คือสาย เคเบิลนี่แหละค่ะ สายโทรศัพท์
Åh.
So foran foran.
เอาข้างหน้ามา ฉีดจุด
<laughs>
Ja, det lukter sånne.
ค่ะและนี่ก็เป็น กิจวัตรประจำวันนะทุกคนเวลาที่เราออกไปข้างนอกนะคะแล้วเวลาที่เรากลับเข้ามาที่บ้านอะนะคุณยายก็จะแบบประมาณนี้เลยค่ะเป็นแบบเหมือนเขาเรียกอะไรนะ <laughs> ตัวเซ็นเซอร์ก่อนที่เราจะเข้าบ้านนะคะทุกคน ดูทางโคคุณยาย
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิทังเมญาตินังโหตุสุขิตาโหตุญาติโยขอส่วนบุญนี้จนถึงปู่ย่าตายายปู่ย่าตาทวดพี่ป้าน้าอา โดยเฉพาะปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาโดยเฉพาะเจาะจง คุณพ่อเยี่ยมดานขุนทดขอให้ไปสู่ที่สุคติเถิด ขอให้รับส่วนบุญส่วนกุศลที่ลูกทำไปด้วยเถิดสาธุ
สาธุ
ไปรถที่ต้นมะปุ่น ยกไป